นี่เห็นแล้วอุ้ยนี่ดิ
อุ้ย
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 พี่น้อง
โอ้ยแม่เอ้ยบัดจัง
อุ้ยบักใหญ่หนึ่งลูกเบงเอา
อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันสินี่มันสินี่
โอ้ยมันละหมูบจุดกูด มันละเล่นขี่ไล่ๆสินะ
หนูใหญ่มันเรียนจังซี่สิ
สวัสดีครับผม มื้อนี้พ่อๆครับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับย่ามบ่วงหนูครับผมช่วงนี้ล่มๆหนูกำลังแลนถึงเดือนมันแจ้งกระช่างครับผมพี่น้องครับบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ลุงแบงบ่วงหนูหมานเฮาครับ
สวัสดีครับผม บ่าวอีสานบ่ได้มาใส่น้ำ ตอนใส่ก็บ่ได้เอากล่องมาเพราะว่าเพิ่นเลิกงานค่ำครับพี่น้อง
ครับ
ก็เลยใส่แล้วก็สิเอามาถ่ายตอนยามเนาะ
ตอนยามดีกว่าเพราะว่าตอนใส่เขา
ยามให้
พี่น้องก็ฮู้กันหมดแล้วแต่ว่ายังมีอยู่เทคนิคนึงเดี๋ยวสิบอกพี่น้องอยู่เดี๋ยวลุงแบงสิเป็นคน
ยาม
แนะนำครับผมพี่น้องว่าเด็ดแห้งละ
เนาะสุดยอด
ครับผม
ติดตามมาครับคลิปมื้อคืนนี่ก็สุดยอดแฮงเลยพี่น้องเอ้ย
คลิปก่อนหน้านี้
เบิ่งคลิปนี้เด้อ ว่าบ่าวอีสานว่าสิตัดต่อวิดีโอล่ะ ครับบ่ได้หรอกต้องมานำกันเพราะว่าย่านพี่หลอก หนุ่มใหญ่ย่านพี่หลอก
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปตัดกันเลยครับ โอเค
ไปยามกันครับ
ครับผมพี่น้อง ช่วงนี้เฮากะคือว่าล่ะครับผมพี่น้องครับ ช่วงนี้บ่าวเอกเฒ่าแก่เฮากะกำลังเคลียร์งานกันอยู่ครับผมพี่น้องครับ โอ้มันแล่นใหม่ๆเด้อครับผมพี่น้อง ข้างคันแท่นาครับ นี่ครับ
บ่วงเห็นบ่วงบ่
ฮะ
เห็นบ่วงบ่
อยู่แถวนี้ แม่นไปอีกบ่เนาะ ไหไหม
ยัง นี่ นี่ก็ใส่เลยย้อนไปสิ
หมายงามครับพี่น้องเอ้ย จับลักผิดบ่ ยังนิ่งครับผม บ่ทันออกบ่ เดี๋ยวติดตามกันต่อครับผมนี่ครับไม้นี่มันแล่นออกจาก เงาบักซีดา เตะบ่วงออกไปทางหุ่นแม่นบ่ลุงแบง
ไปพุ่น ทางพุ่นนี่ล่ะ
โอเค มีลักบ่อยู่หั่น
แต่ว่าคือบ่สิ
นี่ลักหนึ่งครับผม โอ้ลักนี่นิ่งครับ เอ้า ออกมาทางไหน
ออกไปยัง
ลงมาพี่บ่
ออกกันหน้าไปบ่
ลงกันหน้าเลยทีนี้ โอ้ไม้งามครับผมพี่น้องเอ้ยทางใหม่ๆหญ้ากำลังเช้าๆนี่เอง นี่ลักนี่นิ่ง ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง
ได้อยู่บ่นี้เลย
<laughs> บ่วงเก่าผม ช่วงนี้หน้าหนาวก็รักษาสุขภาพกันหน่อยเด้อครับผมพี่น้องครับนี่ผมก็ได้หมวกไหมพรมจาก แฟนคลับจากอังกฤษเพิ่นส่งมาให้
เนาะหน้าหนาวเขาว่าสิหนาวแห้งเลยปีนี้
บ่
ข่าว กูตูเบิ่งตลอดเขาว่าหนาวหนาวในรอบ30ปี หนาวอีหลี
ฮะใกล้ถึงหมายยังครับ
ใช่แล้วครับ มันหนาวอย่างบ่มีผู้บริจาคเสื้อกันหนาวนี่
<laughs> มีอยู่มือสองแต่ละนั่น
บ่ไหว ก็ดีกัน
ลุงเบ่งเพิ่นว่าเพิ่นใส่ไว้นี่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวพากันหาบ่วงก่อนเด้อ
ยังน้อยเสียบ่
บ่เด้ลุงเบ่ง
บ่มี เฟืองมันมาจากไส
เอ้าเฟืองมันแม่นบ่
อ๋อเฟืองก็ปลูกไก่
เพิ่นว่าเฟืองเพิ่นหมายเพิ่นว่า
ใส่อยู่
แม่นเอาบ่วงเข้าฮู้หรอ
ใส่อยู่เด้ใส่แท้
ใส่แท้แน่นอน
เพราะว่าหลังแรกใส่ใจ
แมวหลายเด้แถวนี้ เดี๋ยวก่อนนำหาบ่วงกันเด้อครับผมพี่น้อง ข้ามไปทางพุ่นบ่ว่า เป็นไปบ่ได้น่าสิเอาข้ามไปได้เนาะ บ่เห็นดีๆว่ะ เดี๋ยวๆหาเบิ่งดีๆ พี่ นี่ นี่เฟื่อง
มันเป็นลักบ่
นี่ลัก โอ้หลงหมอง เฮ็ดคมๆเนี่ยมันจังสิแม่น นั่นหลังนึงทางพุ่น
น่ะเตะไปแล้ว
เตะแล้ว เตะเขาเทิงพุ่นแล่นขึ้นเทิงพุ่นฮู้มัน โอ้ยหลายตัว ว่าแต่มันบ่มีบ่มี โอ้ ได้ยินเสียงบินเด้
บ่วงไปใส่อยู่นี่
ใส่ทั้งในทั้งนอก
ข้างนอก
ได้ยินเสียงดิ้นได้พัน
นี่
โอ้นี่ดิ
มันมีอยู่ทางใน
โอ้ได้ยินเสียงดิ้นอยู่
นั่นคือบ่วงพอดีจัง
เออ เอาเนี่ยเข้าไปข้างในครับผมพี่น้อง เอามันคือเรียนไปซะท่าน
โอ้กบ
กบบ่
กบตัว
เอา เอาแล้วพี่น้องได้ยินเสียงคึกคักคึกคักนึกว่าแต่หนูถือบ่วง
ร้อนร้อน
นี่ห้อยเพิ่นขอดไว้ นี่พี่น้อง
เป็นระบ่วงก่อนปะเป็นบ่วงบ่ บ่วงไม่ใช่ เอา เห็นบ่นี่อยู่นี่ นี่อยู่หั่นล่ะ อ้าวแตกไปเลย
ผมว่าแต่หนู เห็นมันจับไป มองนี้ลุงแบ่งใส่หลายอยู่
ใส่แม่อยู่เลยหลายหลัง
เฮ้อ จุดกูด
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
โอ้ใหญ่เติบเลยลุงแบ่ง จุดกูดเลย
อุ้ย
นี่
โอ้ของแท้ของแท้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่
อุ้ย
เอาละ
เอาละลูกมัน
เอาละ เอาละครับ
โอ้โหปลาดูหางมัน
ดึงหางปึ๊บการจับหนูครับผมดึงหางก่อนแล้วก็ลูบหลังเข้าไป
ทุบนี่กำข้อครับผมนี่
ที่ก้านคอ ตัดไหม
ตัดครับตัด อุ้ยเพราะว่าแต่หนูหน่อยมันโมเมนตุน เอาลักมาเกี่ยว
นี่ได้หาลาก่อน ตกใจเหมือนว่าหันผมว่าแต่หนูเปิดกล่องทันทีเลย เหมือนว่าเจอตัวนี้ป่ะนี่เอ้าพี่น้อง
สุดยอดครับ
นี่ โอ้ตัวใหญ่เว้ย
ตัวนี้เนาะ
มาในคนมายามนั่นบ่
แม่น พี่
ครับ
ถุงนะครับถุงนะครับ
นี่เป็นไหมครับ
โอ้ยแต้มแรกพี่น้องเอ้ยโอ้ยอ้วน
เอาละครับผมพี่น้องเอ้ย
เอา
จังกึ่ง
พอมันสิตาย
โอ้ย
โอ้ย
เอาเดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนดูแบ่ง ผมก็คือสีทำหน้าที่ถือถุงตีเนาะ
ครับแม่นนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนกันดิมื้อนั้นข่อยเจ้าใส่ข่อยบ่ได้ใส่ ข่อยถือถุงมื้อนี้ เจ้าถือถุง
ถูกต้องเลยครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกที่หนึ่งครับผมแต่ว่าบ่ทันเหมือนได้นี่
ยังอีกหลาย
บ่ทันได้ถึงครึ่งครับผม อย่าไปเลยครับผม ไอ้ยะไม้นี่เป็นไม้น้องสาครับผมแล้วก็เพิ่นปลูกหญ้าคาในฝั่งน้องสา หญ้าหยังก็ลุงแบง หญ้าเนเปีย หญ้าอ้อยโอเคครับผมนี่ โอ้เห็นกบเต้นลงจามตามอยู่มันตกใจเบิด เอ้าพี่น้องลุ้นกันต่อครับหมุนปลาไปครับผมพี่น้อง ปลาหญ้า ชึบชึบชึบ บักเหลื่อม เป็นเหลื่อมอยู่พี่น้องเอ้ย มาถือมันละบ่ดิ้นแห้งเนาะ สงสัยเพิ่นจอบดิ้น
เกี่ยว
นะครับผมพี่น้องได้แล้วตัวหนึ่ง
อีก4-5 หลัง
ยังเหลืออยู่บ่
ใส่อ้อมไปนี่ไปหารถล่ะ ไป
เฮายางลัดไปผีเลยเสียงไปหากันแท้มันเลย
ว้ามันย่ามไปแน่บ่หามันถึงนี่ไปนี่2-3 หลังไปนี่ไปนี่
โอ้เนี่ยมึงบ่คือเพิ่นเลย
ได้
ผมว่ายางลัดไปยางลัดไปเลย
มันมีด่านอยู่ มันมีด่านอยู่เลย ด่านที่เที่ยวอยู่เพราะว่ามันเที่ยวอยู่
ในไม้อยู่บ่
นี่ข่อยใส่นี่ไม้มัน
เอ้า
ใส่บ่วงข่อยไป นี่ถือคักๆถือหาแม่
เดี๋ยว ถ้ามันมาจังสีมันต้องออกมาทางหลังพี่
นี่ มันเปลี่ยนดีแหละ
เออ มันต้องด้านขึ้นกันแท้ละไป
โอ้นั่นเด้เห็นแล้วโอ้ยนี่เด้โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
โอ้ย
พี่น้อง
โอ้ยแม่เอ้ยบานจัง
อุ้ยบักใหญ่หนึ่งลูกเบงเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสินี่มันสินี่
โอ้ยมันละหมูบจุดกูด อุ้ยพี่น้องเฮ้ยโอ้บักใหญ่
ปาดโอ้หนูใหญ่หนูใหญ่
โอ้ย
โอ้ยแต้มที่สองพี่น้องเอ้ย้
โอ ย จังกึ่งจังกึ่ง เดี๋ยว
โอ้ยหางมันทำนิ้วสี่ก้อยพี่
โอ้ย ดังแดงเลยตัวนี้ จังกึ่งเลย เอาครับเอา นี่ครับวิธีการจับหาง
หายแห้ง หายแห้งหายแห้ง
จับหนู ลูบหลังครับผม ลูบหลังมันขุ่นก่อนแล้วก็กำคอปั๊บ
นี่เรียบร้อย
เอาปากมาใกล้ๆมือผมนี่นะครับ
โอ้ใกล้ๆมือ
บ่ ตายก่อนซะเนาะ ฮึบ เอ้าโมเมนออกแล้วบ่ เกือบบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เปิดไปหาทางอื่นเฉย มันละหมูบจุดกูดเอ้า
อู้ใส่
เดี๋ยวขออันนี้
นี่ ครับผมแต้มที่สองพี่น้องเอ้ย
สุดยอดอีกแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย มึงโตนพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วว่าอย่าให้ผู้เบาใหญ่ ลงมือ
บ่นี่นะครับคุ้มหรือยังครับผม
คุ้มแล้วครับคุ้ม
โอ้โหบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เสาเฮาอีกหาตก คุ้มเลย
จัดไปหกไปซะ
เอาเลย
หกรวมกับตัวนี้เป็น
7 เป็น 8
8เลขกำลังงามๆครับผมเอา ไปรอกันแท้เก่าวะ
ไป
ที่เฮาว่าสิตัดไว้นี่ไหม
มองอันนั้น
เออ
ไปดิ
เนาะเผื่อมันถึกโอเค
นั่นแหละลักไป
นี่ผมเสียบอยู่แถวนี้แต่ คุยมันครับผมพี่น้องคุยขี่ลายหนึ่งมีหนูเสย
นี่ไงเสีย
อุ้ย
นี่ละ
สมซื้อบวงหนูหมาเนี่ยครับผม
ขี้ไล่บ่ฮุงสุกเขาว่า
<laughs> ขี่ลายบ่ฮงซุกมันคือหยัง
นี่ทั้งนอกคือแต่ว่าทั้งในมันหวาน
โอ้
อร่อยนะ
นุ่มลิ้น
เขาเอิ้นเลยเอิ้นว่าบักขี้ไล่บ่ฮุงสุกเขาว่า
โอ้
ทั้งในมันดี
โอเค
เบิ่งภายนอกขี้ไล่เลยแต่ทั้งในมันหล่อ
หลังนี้เตะบ่วงครับผมพี่น้องสงสัยเป็นหนูหน่อยไปติดตามหลังต่อไปกันครับเฮาสิย่ามกลับไป แล้วก็โง่ไปหารถ
พี่น้องเนาะ
ครับ เลาะไปหม่องเก่าจังหน่อย ครับผมสำหรับคืนนี้ก็ได้2โตใหญ่ๆครับผมพี่น้องครับ แต่ว่าเห็นโตมันบ่นอน
เฟื่องใส่
โอ้โห โอ้ยบ่ต้องเมืองดอกสั่น เกือบ
โอ้
เดี๋ยวไปเมืองกันอยู่เฮือน
มันน่าแห้งเลย
พี่น้องเฮ้ยบ่เห็นดอกมันมีเพื่อน เดี๋ยวประเทศไทยให้พี่น้องเมืองเดี๋ยวพบกันมื้ออื่นเช้าครับผมเกือบหนูหลุดเมื่อกี้
สวัสดี
ไปครับผมครับผมพี่น้องย่ามบวงครับผม
หาวตื่นยังมาหาวอยู่ขนาดคนหนุ่มนี่บอกว่าอย่าเฟื้ออย่าเฟื้อ
คนหนุ่มเขาต้องเฟื่อตัว บ่คือ <laughs> คนหนุ่มใหญ่เลย
มันเบิดสภาพ
หลังแหลกครับผมผ่านไป
มันบ่มาหอดมันถืออยู่ทั้ง
บรรยากาศยามเช้าครับผมพี่น้อง อ่ะได้ยินเสียงหมาเห่า เห่าหม่องบ่วงพอดีครับ โอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกัดหนูกันนะ เห็นหนูปะ สงสัย เออหนูถือบ่วงอีหลีครับผมพี่น้อง แม่งมาเด้อ <laughs> นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับผมกำลังงามๆนี่ หมาเฮาหัน <laughs> ถือบักแอล ดีนะมันบ่กัด เดี๋ยว คือสิถือตัวเดียวมันเห่าอยู่หม่องเดียว โอ้ฝั่งนี้บ่นี่เลย บ่ซุนเลยครับถือตัวเดียวครับโซนนี้ แม่น บ่ตายมันเห่าซื่อๆฮะ บ่มันเห่าซื่อๆ มันบ่กัด สองตัวได
บ่สิ
พุ่นตัวพุ่นตัวหนึ่ง
โอ้
พี่อยู่พี่ตัวหนึ่ง
สิล่ะ
นี่เอาตัวพุ่นก่อนก็ได้ตัวนี้มันติดบักแอล
บ่ โอ้ โอ้มันกำลังงามๆตัว โอ้
แต่ว่าตัวในหันก็สิรุ่นนี้แหละ
มี โอ้ย แต่ละ
ดีได้เป็นหมาแต่เป็นแมวนี่มันกินแล้วเด้
เนาะ บ่
เออ
จังซี่ใครนี่
พี่น้องเอ้ย ตัวแรกของเช้านี้ครับ
ได้เอาอันนั้นใส่ถุงผ้ามานำบ่
เอาไหม เดี๋ยวขอปลดหนูก่อนครับผมพี่น้อง ดูสิ
คือมุนเนี่ยหมาที่นอน
ก็หมามันมามีเห่าอยู่นี่
บ่ เอ้า
ตีนบักแอว เดี๋ยวขอปลดกันด้วยครับผมพี่น้องตัวนี้ ตีบักแอวครับ ติดบักแอวมันขี่ข้างในบ่ละติ <laughs> โอ้โตส่ำนี้ที่งาม
เออซ้ำนี่ที่กำลังออก
สองนะครับ
บ่ไว้ใจเลยปล่อยหนูผู้หนุ่มใหญ่ถิ่มมาขึ้นดีเด้
คุบท่าน
อุบชัดให้สันแม่น
ได้ใส่ไม้ก็ได้ตัวน้ำใส่ไม้ก็ได้ตัว
เออ <laughs> สิเหลืออีกสิ
<laughs>
ไม่เลยได้บ่วง
นี่ดิ
เหลือหลังเดียว
อันนี้
อย่า
ดำจูกูอยู่นั่น <laughs> อุ้ยพ่อแม่หนู
หลังสุดท้ายน่ะ
มันลำเลียนขี่ไล่ๆสินะ
นี่ไงมันเรียนสินี่ไงอุ้ยเย็ด
โอ้อ้วนเช่นไหมโอ้อ้วนที่ตัวน่ะเนาะมันบ่ใหญ่ธรรมดาได้มันอ้วนนำ
โอ้โหตุกปุกอยู่เนาะ
มึงทีล่ะ
ขาดซับได้ซะเนาะเกือบตัวนี้
เกือบขาด นี่นะเดี๋ยวปิดก่อนครับเลิกตัวนี้อุ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีกแล้วตัวนี้ มันหนูหนุ่มเลยแต่ตัวมันใหญ่
อุ้ย
มึงขนกับหู
เออก็คนคือคนละ
หนุ่มใหญ่
หนุ่มใหญ่
<laughs> เกือบขาดพี่น้องเอ้ยลีดนิดเดียวเอง
จับปัดเลย
พอจับปืนปัดเลยมาหันว่ามันดินแห้งเนาะ
ตัวใหญ่มันดินแห้งธรรมดาตัวใหญ่มันก็ดินแห้งเลย
เนาะตัวน้อยมันดินคอยบาง
เดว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 
เดวเดวเดว
คือว่ามีแห้งมันบ่เหล่าใจเนาะมันดินคอยเลยบ่เหล่าใจเลยคันหนูตัวใหญ่นี่อวบๆนี่ดินแห้งนี่โอ้มันตื่นเต้นเลย
มันว่า
มันครับ
มันย้อนคนถือถุง
โอ้แม่นอยู่ คือสิแม่นครับเอาละเช้านี้ได้สามพี่น้องเอ้ยเบิดล่ะ
ครับโอ้บักใหญ่เลยเมื่อคืนได้สองเนาะ
มันขึ้นสองมีแต่บักใหญ่ๆเลย
หลังสุดท้ายมาได้หลังสุดท้ายครับผมนี่อาญะเลย ดึงขึ้นมาขาด ปัดจ่อยโอ้ยเกือบบ่ได้เหลี่ยมเล่ม
เกือบบ่ได้เลี่ยครับ
โอเคครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แล้วครับผมหาอยู่หากินเด้อพี่น้องแล้วช่วงนี้กำลังใส่บ่วงหนูครับผม เดี๋ยวช่วงนี้หนูกำลังแสบครับผมพี่น้องครับเอาละสำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับผม
ฮะข้างนะมันเย็นไปแล้วครับเมื่อแล้วครับพี่น้องครับสบายใจแล้วคลิปนี้ได้หาโต้มีบักใหญ่ๆเลย